วันนี้พ่อใหญ่ สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้พ่อใหญ่ฝรั่งเฮ็ดกับข้าวฝรั่งนะคะ
Every day. <laughs>
<laughs> หั่นหอมหัวใหญ่ค่ะ Today what you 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 cook? You me?
About same we eat in Christmas. It's named Janssons frestelse.
พุ่นนะซื้อกับข้าวเรา
Think you say, yeah, this I like that.
อาหารสวีเดนนะคะมันนี้ นี่นะคะ วัตถุดิบ วัตถุดิบในการทำอาหารสวีเดน มีปลากระป๋อง แล้วก็หอมหัวใหญ่ หอมหัวใหญ่สามหัวนะคะ พุ่นนะเชฟชำนาญแฮงสิ่งที่ขาดบ่ได้ สิ่งที่ฝรั่งขาดในการเฮ็ดกับข้าวบ่ได้ก็คือเนยนี่นะคะ <laughs> เนยสำหรับอาหาร แล้วก็มันฝรั่งพุ่นน่ะเสียโซ่หลาย มันฝรั่งหอมหัวใหญ่แล้วก็เนย หอมหัวใหญ่ผัดกับเนยก่อนเลยนะคะทุกคนฝรั่งปอกมันฝรั่งอย่างชำนาญเลยนะคะ เราเคยเราเคยเป็นเชฟนะคะทุกคน เราเคยเป็นเชฟในร้านอาหารมาก่อนนะคะ ซอยแล้วกัน นี่เลยนะคะ ทุกคนผัดหอมหัวใหญ่กับเนยก่อนนะคะ ผัดจนมันมีกลิ่นหอมตลบอบอวน ไปแปดบ้านสิบบ้านเลยนะคะพอแต่ผัดได้ที่แล้วก็เก็บไว้แบบนี้นะคะ ทุกคนรอให้มันเย็นนะคะ แล้วก็มาหั่นมาหั่นมันฝรั่งนะคะ มันฝรั่งเราสิเตรียมไว้ทาเนยด้วยกระดาษฟอยล์นะคะ กระดาษฟอยล์นะคะ เอาเนยมาทา พอแต่หั่นมันฝรั่งได้แล้วก็มาวาง วางในกล่องโฟมนะคะทุกคน แล้วก็โรยด้วยหอมที่เราผัดไว้เมื่อกี้ แล้วก็เทปลากระป๋องตราสามแม่ครัวบ่แม่นเว้าเล่น <laughs> ปลากระป๋องห้าโต ป๋องห้าโตนะคะ วางแบบนี้เลยนะคะทุกคน เป็นปลากระป๋องสวีเดน เป็นชั้นที่สอง โอเค ปลากระป๋องปองหนึ่งเราเฮ็ดประมาณสองสองชั้นนะคะทุกคน วางปลาเป็นชั้นที่สอง ก็เทจวกเทน้ำมันลงเลยนะคะ แนมเบิ่งแล้วก็เฮ็ดบ่ยากนะคะทุกคน ก็มีแค่ มันฝรั่งหอมหัวใหญ่ กับเนย แล้วก็ปลากระป๋อง ก็ทับด้วยมันฝรั่งอีกเทื่อหนึ่งก็จบนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน โรยด้วยพริกไทย เกลือแน่นิดหน่อย พอพอพอใหญ่มันจะเค็ม What is that? คืออะไรบ่ปากถามก็บ่ปาก โรยตบท้ายด้วยอันเวปครีม เวปครีมสตรอเบอรี่นะคะทุกคน โอเค ได้อันได้เวลาอัญเชิญเขาเตาอบแล้ว อบอบไว้ประมาณสี่สิบนาทีนะคะ forty
Forty-five.
สี่สิบห้านาทีแล้วปะ
Two hundred degree.
โอเคจ้ามื้อนี้เมนูอาหารสวีเดนอาหารฝรั่งนะคะทุกคน